Because I'm so lit right now. Okay, okay, okay. Ugh. I'm so lit right now. Boring. Ay, why y'all sleeping on me? I can hear you snoring. Ay,
โอเคครับก็กล่าวสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้พบกับช่อง OHM_Za CH นะครับผม อันนี้เราเล่นโหมดจัดอันดับ สี่ วี สี่ กันนะครับ เล่นกับนายนายเจิดแล้วก็เล่นกับบุญเรืองนะครับส่วนผมก็ไม่มีสายยาฉายาอะไรนะครับผม
อืม
นี่สายยาด้วยเป็นไงล่ะ
อืมอืม โอ้จบละ ปิดหูฟังเลย
ผมก็ปิดหูฟังเนี่ย เฮ้ย ผมก็ปิดหูฟังครับทุกคน
โอ้โห
ปิดหูฟังเลยผม
ตั้งใจเล่นแบบไม่ได้ไม่ได้เรามาสองดาวละ
ไกลเพื่อน
เจ็บที่รักคนผิด
ไกลเพื่อนมานี่สวย
มาใส่มาใส่มาใส่
ออกซ้ายออกซ้าย
เฮ้ยมีหมัดมันมีหมัดไฟ
ตั้งใจเล่นครับ เมื่อกี้ขี้เล่นไปหน่อยสองหัว
อุ้ย มันนอกละผมช่วยหน่อย
หัวแตก
ผมช่วยไม่ได้วะหลังเข้า ระวังด้วย ยิงไม่โดนหรอก
ปัง กูรู้ เอ็ม ห้าร้อยใครแม่นกว่ากัน เพื่อนไกลเอาหน่อยเพื่อน เหลือตัวเดียว ไม่เข้าหัวอีกไอ้เหี้ยอีกขอเม็ดเดียวไว้ขอเม็ดเดียวแล้วหล่อ โอ้ย
อืมกูตั้งใจเล่นแบบ
ไม่เข้าหัวขอเม็ดเดียวแล้วหล่อแล้วกันน้องๆหนูๆทุกคน
ตั้งใจเล่นแบบ
ทำไมดาวร่วงเหรอ
ฮะเออเดี๋ยวดาวร่วง
เล่นกับคู่หูนะครับ เล่นกับคู่หูกายคุงนะครับ
ผมผมให้น้องผมเล่นให้นะ
เออ
<laughs> โอ้มาซ้ายเอ้ยมาซ้ายสองตัว
เจ็บเจ็บเจ็บหนักมาก ร่วง
บนบ้านตัวหนึ่งตัวมาละ
เก็บไฮไลท์หล่อๆครับทุกคนคือคือแบบผมผมจะบอกเลยนะคลิปนี้มันมีไฮไลท์นะครับมันไฮไลท์ยิงหัวด้วย
เจ็บที่รักคนผิดไม่อาจจะโทษใคร
เอาอะไรวะเงินเหลือศูนย์บาทเอาอะไรวะ
เอ้ย ส่วนผ่านเหมือนกันนะ
ดูดิ
โยโย
ดูนู่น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 
โย โยโอ้ก็มีแค่สามมาแล้ว นั่งเก้าเก้าอี้อะไรอะ
อะไรนะอะไรนะนางโกงเก้าอี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนั่งเก้าอี้
นางเก้าอี้อะไรเก้าอี้คืองงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โคโน่ หัวแตก ระวังเพื่อนไกล
เฮ้ยมันเจ็บแล้วโอมตัวนู้นตัวนู้นขวามันเห็นปะเห็นปะนั่นแหละมันเจ็บแล้วมันเจ็บมาก นิดเดียวเออนั่นแหละ
คู่หูคู่หูผมจะตายไม่ได้
Okay. Okay. Yeah.
นี่แหละวะอีกสองตัวอยู่ไหนวะ
ตรงนี้หลัง คู่หู เฮ้ยหลังเข้าคู่หู ปั๊บยืนรอ
<laughs> วิ่งโชว์
ค่อยๆหันด้วยนะเมื่อกี้ค่อยๆหันด้วยนะมีมีมีการค่อยๆหันด้วยนะ
เจ็บที่รักคนผิด
เชิงตึงอ่ะเมื่อกี้อ่ะหึ
เพื่อนของหนูละ
เมื่อกี้เชิงตึง
เพื่อนครับเพื่อนครับ
ครับ โทษทีนะเมื่อกี้โชว์เชิงเชิงตึงไปนิดหน่อยนะ
เฮ้ยมันแอบว่ะ
มันแอบว่ะทุกคนอุ้ยอุ้ยข้างล่างข้างล่างล่างเห็นไหม
ไม่แอบแล้วไม่แอบแล้ว ว่าระเบิด
มาละดันละ เจ็บมาก
กูถอยก่อนดีกว่า
เสื้อส้มเจ็บมาก หลังไอ้วอลเจ็บมากเพื่อน ล่างล่าง ระวัง อย่าเข้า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 คนเดียว เจ็บแล้วน่ะ เพื่อน
เอาดู พื้นข้างหลังละ เอาดิเอาดิโอ้มีเดียวเจ็บมาก อืมนั่นแหละแค่นี้
สวย ว่าจะว่าจะวิ่งวนจุกมันเท่าไหร่ อ้าวเยสเพื่อน เอ็ม วี พี ป่ะ ก็คู่หูก็ใกล้ๆเคียงกันนะครับตอนนี้แดงสิบสี่ดาวนะครับผม damage พันห้าห้าตัวครับผมสุดยอดไปเลย โอเคครับก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตาม กดแชร์ ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผม